มังกรทองซัพพลาย ที่ดินแบ่งขายทำเลทองแห่งใหม่ ตั้งอยู่ตรงข้ามทางขึ้นอ่างเก็บน้ำทรายทอง ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อยสาม ตารางวา โปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับลูกค้าเพียง สอง ท่านแรกเท่านั้น ราคาพิเศษตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาท จากราคาปกติ หกพันห้าร้อย บาท บริเวณโดยรอบมีรีสอร์ทขนาดใหญ่พร้อมพูลวิลล่าหรู แวดล้อมด้วยธรรมชาติและพื้นที่สีเขียว เหมาะสำหรับการพักผ่อน เดินทางสะดวกสบายด้วยถนนคอนกรีตติดกับโครงการ เชื่อมต่อถนนลาดยางสายหลักและถนนโยธาธิการ เข้าถึงโครงการง่ายจากตัวเมืองนครนายกเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ครบครันด้วยสาธารณูปโภค ทั้งน้ำและไฟฟ้าพร้อมใช้งาน โอบล้อมด้วยวิวภูเขาแบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักหรือบ้านสวนสำหรับคนที่รักธรรมชาติ มีเพื่อนบ้านอยู่รายรอบไม่เปลี่ยว เป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับพักผ่อนจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ และเพียง สาม กิโลเมตรถึงอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ เพียง หนึ่ง กิโลเมตรถึงอ่างเก็บน้ำทรายทอง แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของสายธรรมชาติ รายล้อมด้วยสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังมากมายของจังหวัดนครนายก เดินทางง่าย ใกล้ทั้งธรรมชาติ ภูเขา และจุดท่องเที่ยวที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ที่ดินดีแบบนี้ ถ้าช้าอาจพลาดโอกาสทองไปตลอดกาล